สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาต่อกันในเรื่องของการสร้างโฆษณานะครับ ซึ่งใครที่เป็นมือใหม่มากๆก็อาจจะ ยังมึนๆเบลอๆว่าจะเข้าไปในหน้าของการจัดการโฆษณายังไง ปกติการจัดการโฆษณาจะเข้าจากตรงนี้นะครับ ซึ่งเมนูมันจะโชว์ตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดคนที่ใหม่มากๆเพิ่งจะมาทำโฆษณาครั้งแรก ระบบจะยังไม่โชว์ เพราะเขาต้องการให้เราไปทำความเข้าใจก่อนว่าการลงโฆษณา Facebook คืออะไร ก็จะกดผ่านเมนูนี้ไป แล้วถึงจะไปสร้างโฆษณาได้ นะครับ อย่างนี้เป็นต้น จะเป็นหน้านี้ก็จะให้เราสร้างโฆษณาผ่านเมนูตรงนี้ นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบ ที่เรียกว่าเหมือนกับค่อยๆสอนเราไปทีละขั้นครับว่าเป็นการโปรโมทโพสต์ เพิ่มจำนวนคนเข้าชมเว็บไซต์ รับข้อความเพิ่มนะครับ เพิ่มจำนวนข้อมูลลูกค้าหรือการโปรโมทเพจของเรา อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับ ระบบ อัตโนมัติของเขาที่จะให้เรา ได้ทดลองใช้ดูก่อนอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะค่อยๆเรียนรู้ไปนั่นเอง แต่สำหรับคนที่โอเค รู้ละว่าจะต้องลงโฆษณายังไง คลิปที่แล้วผมได้แนะนำเป็นการใช้เป็น facebook.com/admanager นะครับ เพื่อจะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการโฆษณาแบบมืออาชีพกันเลย ก็จะมาเจอหน้าเมนูหน้านี้ ซึ่งในหน้านี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของเมนูต่างๆ ตัวจัดการโฆษณาก็คือเมนูหลักที่เรากำลังเจอกันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปจะมีเรื่องการเก็บเงินนะฮะการเรียกเก็บเงินซึ่งเราได้ตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วกลุ่มเป้าหมายหรือรายละเอียดอื่นๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ นะครับ เราจะค่อยๆเรียนรู้กันหลังจากนี้ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของการสร้างโฆษณาก่อน นะครับ กดเข้าไป โอเค นะครับ หน้าในการสร้างโฆษณาแบบจริงจังเลย ที่จะทำให้เรา ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับคนที่อยากจะ เริ่มในการทำยิงแอดโฆษณา โดยเบื้องต้นสำหรับคนที่เปิดเพจใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราทำการตลาด แบบการยิงการมีส่วนร่วมนะครับ การมีส่วนร่วมมันจะมีประโยชน์ในแง่ของการที่ยอดไลค์เพจของเราเนี่ยมีปริมาณยอดไลค์เพจที่จำนวนน้อยอยู่ ดังนั้นคือเราต้องการให้ยอดไลค์ของโพสต์เราในที่โพสต์ไปในเพจนั้นๆเนี่ยมียอดเข้าถึงที่มากขึ้น มีส่วนร่วมมากขึ้น อย่างเช่นมีกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มากขึ้นเนี่ยก็จะใช้การยิงโฆษณาแบบนี้นะครับ ตั้งค่าตรงนี้การปรับงบประมาณให้เหมาะสมกับแคมเปญเนี่ยครับกดไป ระบบก็ตั้งไว้ ให้เราประมาณนี้ซึ่งมันจะเกินวงเงินของเรา นะครับซึ่งวงเงินของเราตอนนี้เราตั้งไว้วันก่อนระบบให้เราแค่70 บาทเท่านั้น นั่นคือหมายความว่าเนื่องด้วยเราเป็นบัญชีใหม่ครับ Facebook ก็จะเซฟเราไว้ก่อน ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถมาปรับค่าตัวเลขได้นะครับในวันก่อนเนี่ยผมได้ ตั้งจาก70 บาทขึ้นมาเป็น300นะครับตรงนี้ผมจะตั้งประมาณ100ไว้ก่อนนะครับลองดูระบบอนุมัติก็ไปต่อได้กดดำเนินการต่อ ตรงชื่อชุดเมนูตรงชื่อชุดโฆษณาเนี่ยครับเราก็สามารถตั้งได้ว่าเป็นโฆษณาที่เราทำเกี่ยวเรื่องการมีส่วนร่วม แล้วก็พิมพ์ไว้นะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น สาระสำคัญมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับในการตั้งกลุ่มเป้าหมายซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่ เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับแต่ในกรณีของ คนที่เข้ามาเรียนในกลุ่มนี้ผมแนะนำเลยว่าให้ตั้งตามนี้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้ครับนะครับมีอยู่4กลุ่มก็คือให้เราเลือกอันที่2นะครับคนที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะมีให้เลือกประเทศตรงนี้ก็คือเป็นไทยหรือจะทำการตลาดต่างประเทศเราก็เปลี่ยนประเทศตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราต้องการจะเจาะเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพเราก็พิมพ์กรุงเทพไป นะครับระบบก็จะเลือกเจาะจงแค่เฉพาะกรุงเทพให้เราเราขยายอาณาเขตเอาเลย นี่ในอาณาเขต80 โลนะครับ กรุงเทพ กำหนดอายุกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างกรณีสินค้าของเราตัวนี้เป็นตัวที่เราเรียนอยู่นี่คืออาหารเสริมกระดูกนะครับเราก็เลือกคนที่ มีอายุ เยอะๆไปเลยอย่างที่ผมทำเป็นตัวอย่างไว้ก็จะทำเป็นประมาณนี้ นะครับเพศเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดครับภาษากำหนดนิดนึงเป็นภาษาไทย โอเค ต่อมาที่สำคัญก็คือการเลือกความสนใจนะครับกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดก็คือเราต้องเลือกว่าเขาสนใจอะไรเบื้องต้นก็คือคนที่สนใจอาหารเสริมจะต้องเป็นคนที่สนใจเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ นะฮะสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมลืมให้ดูไปก็คือว่า ตรงนี้ ทันทีที่เรากำหนดปริมาณคนจำนวนประชากรตรงนี้ก็จะลดลงนะฮะจากเดิมถ้าเราเอาทั้งประเทศก็เป็น 60-70 ล้านอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเราลดปริมาณลงมาก็จะ ลดได้ตามพื้นที่อาณาเขตนะครับหรือตามความสนใจ สังเกตว่าพอผมลง กำหนดตรงนี้ ประชากรก็จะลดลงทันที นะครับ วิธีการของผมคือจะกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงไปอีก นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้กลุ่มคนที่อายุ 45-60 นะใช้ภาษาไทยครับ เพศหญิงเพศชาย สนใจดูแลสุขภาพ แล้วก็เน้นเฉพาะเรื่องกระดูกด้วย นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 850,000 นะครับ ตอนนี้เราก็ ไปสู่ขั้นต่อไป เราจะบันทึกกลุ่มเป้าหมายนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้ากลุ่มเป้าหมายนี้ work เราก็สามารถใช้กับตัวโฆษณาอื่นๆได้ นะครับ บันทึกก็กดง่ายๆครับ กดบันทึกเข้าไป ตั้งไว้เลยว่า กระดูก 45 ถึง 60 อย่างเงี้ยครับ กรุงเทพกทม โอเค บันทึกไว้ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกตำแหน่งการจัดวางครับ การจัดวางของเราเนี่ย เราก็จะกำหนดว่า ให้เห็นกับอุปกรณ์ใดบ้าง เราก็เน้นมือถือเป็นหลัก เพราะสมัยนี้คนใช้มือถือมากกว่าใช้คอมพิวเตอร์ซะอีกนะครับ อยู่กับมือถือบ่อยกว่าคอมพิวเตอร์ซะอีก Audience Network หมายถึงอะไรนะครับ ในแพลตฟอร์มที่จะปรากฏเนี่ยก็เป็นใน Facebook ใน Audience Network ก็เป็นพวก สื่อต่างๆ ในข่าวต่างๆ ในเนื้อหาต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็ปลดออกได้ ใน Instagram เราไม่ ให้โชว์เราก็เอาออกได้ นะครับ ใน Messenger อย่างเงี้ยเราก็เลือกได้ครับจะเอาไหมนะครับ หรือมาตำแหน่งที่วางในของจริงเลย เราก็เลือกเลย จะให้อยู่ในอันไหนเราก็กดถูกอันนั้น ครับ ใน Stream เราก็คงไม่ครับ เพราะเราเป็นรูปภาพ บทความเราก็เอาออกนะครับ เราเน้นแค่ให้อยู่ในฟีดข่าวเฉยๆ นะครับ ตอนนี้จะมีให้เลือกอุปกรณ์ได้ด้วยครับ ก็จะเอา Android iPhone ต่างๆ แต่เราเลือกทั้งหมดก็ได้ครับ เพราะเราเจาะมือถืออยู่แล้ว ยังไงก็ลองไปก่อนดูก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ ตอนนี้ก็ เลือก เพจที่เรา จะลงโฆษณาครับ นะฮะมันจะมีให้เราสร้างโฆษณาใหม่ นะครับ หรือใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมจะใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วเพื่อกระตุ้นให้ เกิด ยอดการเข้าถึงในโพสต์นี้ในเพจเราจะได้มีการเคลื่อนไหวที่ทำให้คนเกิดความเชื่อถือได้ง่ายขึ้น หรือทำให้คนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะครับ ก็จะเป็นแอดตัวนี้เลย นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของการตั้งคำต้อนรับอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเรา ไม่โอเคกับคำต้อนรับตรงนี้เราก็แก้ไขได้ครับ ก็สามารถสร้างใหม่ได้ กดเข้าไปสร้างได้ นะครับ ก็จะ นี่ครับ สวัสดีตามด้วยชื่อนะครับ เราสามารถเลือกได้ แต่เราก็ นะครับ เลือกได้จะเอาชื่อนามสกุลลูกค้าก็ได้หรือเราจะแก้ก็ได้ครับ แล้วก็ พิมพ์เลยครับ มี เป็นคำต้อนรับนะครับ อันนี้ผมจะทำตัวเองเป็นผู้หญิงเนาะ โอเค ส่วนคำถามที่ถามบ่อยเราเปลี่ยนเป็น ข้อความด่วน ผมทำเป็นข้อความตอบรับอัตโนมัติตรงนี้ไว้ แล้วก็ทำเป็น ปุ่มที่ทำให้ลูกค้าติดต่อเราง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งชื่อครับว่าเป็นข้อความต้อนรับอะไร แล้วก็เราก็เซฟบันทึกไว้ โอเค ครับ คือถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับ ระบบก็จะฟ้อง จะไม่มีฟ้องตรงนี้นะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะตรวจสอบได้อีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรง อัศเจรีสีแดงเนี่ยครับ เขาก็จะให้เราเข้าไปแก้ไข นะครับ โอเค อันนี้เราก็ลองไปต่อก่อน บางทีระบบอาจจะมีปัญหาได้ แก้ชื่อนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วก็ กดยืนยันได้เลย ทันทีที่เรากดยืนยันเนี่ย ยังไม่ได้หมายความว่าเราลงโฆษณาสำเร็จนะครับ ระบบก็จะมีการตรวจสอบเราก่อนว่าโฆษณาของเราเนี่ยถูกต้องผ่านอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ เมื่อโฆษณาอนุมัตินะครับ ระบบก็จะขึ้นคำว่า ใช้งานอยู่อะไรเงี้ยครับ นะครับ ดังนั้นคือหมายความว่าเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นตัวอย่างการลงโฆษณาแบบมีส่วนร่วมนะครับ ซึ่ง เราจะมา มีคลิปต่อจากนี้ในเรื่องของการยิงแอดโฆษณาแบบข้อความนะครับ เพื่อกระตุ้นการรับข้อความจากลูกค้าที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อสั่งซื้อสินค้า สำหรับใครที่ดูแล้วลองทำตามดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการลงโฆษณา แบบของจริงเลย สำหรับใครที่ติดขัดเรื่องอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ ยินดีจะตอบทุกคำถามครับ สวัสดีครับ